แห้งเหรอไหนไหนไหน
เนี่ยมันแห้งแล้วโอ้ยมันโอ้ยโอ้ยปวดหัวแล้วโอ้ย
ไม่เห็น
มันแห้งแล้วนี่เออเออช่วยช่วยช่วยมันแห้งแล้ว โอ้ย
พี่นุ
อีหยังครับ
ฉันมาหาในช่างที่ชื่อชิสนุนะคะ บริษัทบอกว่าเขาอยู่ที่นี่
ในสร้างคิสนุ อ๋อครับ
ค่ะ ฉันเป็นคู่หมั้นเขาค่ะ พี่นุอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ
เออเข้ามาดิ
นุ
มีอะไรอ่ะอ่ะ อัน
อันไปบอกกับคริสนะว่าอันจะกลับกรุงเทพให้เขาหาผู้ช่วยใหม่ คริสโมโหใหญ่เลย
ผมขอโทษนะ
ไม่เป็นไร เราคงไม่ใช่เนื้อคู่กันถึงได้เกิดมาผิดที่ผิดเวลาเสมอ
มันก็ไม่เสมอไปนะ บางที เราอาจจะได้เจอกันอีก ตอนที่ทั้งสองคนไม่มีใครอยู่ในใจก็ได้
อันจะรอนะหนู
นี่
นี่
อ๋อมัน
จะรอนะจะรอนะ
มันแห้งแล้วเนี่ยมันแห้งแล้ว
แห้งแล้วเหรอแห้งแล้วเหรอ
แห้งแล้ว
ไม่พอแล้ว
โอ้ย
นี่นี่
พอแล้วนี่ ผมแห้งแล้วผมแห้งแล้วจริงๆเนี่ยมันแห้งแล้วโอ้ยมันโอ้ยโอ้ยปวดหัวแล้วโอ้ย
แห้งเหรอไหนไหนไหน ไม่เห็น
มันแห้งแล้วนี่เออเออช่วยช่วยช่วยมันแห้งแล้ว โอ้ย
พี่นุ
โสภิต โสภิตมาที่นี่ได้ยังไงอะ
โสภิตอยากรู้ว่า ทำไมพี่นุถึงทิ้งงานมั่นไป เพราะอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นะโสภิตโสภิตเข้าใจผิดเดี๋ยวฟังพี่อธิบายก่อนนะโสภิต คือ
คนใจร้าย
โสภิต โสภิตฟังพี่ก่อนสิโสภิต เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายทีหลังนะขอร้อง
โสภิต โสภิต คุณโสภิตครับ
นี่มันเกิดอะไรกันขึ้นคะ ผู้หญิงคนนั้นคือใคร
เขาชื่อโสภิตพิไลครับเป็นคู่รักของคุณชิสนุ
ผ่านมา ผ่านไป หรือหัวใจไม่เคย หยุดพัก สอหาเรื่อยมาความรักรัก ได้ประจักษ์แล้วเลยพ้นไป